สวัสดีครับ taokaeYAI นะครับ วันนี้อยู่ที่หน้าแฟนเพจของกรุงไทยแคร์นะครับผมเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนนะครับสำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จเพราะอะไรนะครับ มาดูกัน นั่นก็เพราะเนื่องจากบัญชีธนาคารถูกปิดนะครับ หรือว่าบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกิน หนึ่ง ปีนะครับ หรือว่าชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียนไว้ และเลือกรับเงินโอนผ่านพร้อมเพย์แต่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ไว้นะครับ และเข้ามาแก้ไขข้อมูลบัญชีแล้วแต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้อง ทั้งนี้วิธีการแก้ไขนะครับ ทางแฟนเพจกรุงไทยแคร์แนะนำว่าขอให้แก้ไขโดยผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนนะครับ ผ่าน Mobile Banking หรือว่าตู้ เอ ที เอ็ม ได้ทุกธนาคารนะครับ ที่ท่านมีบัญชีอยู่โดยไม่ต้องไปสาขาของธนาคารนะครับ ใครมีแอป Mobile Banking นะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารอะไรก็ตาม ทั้งกสิกร ไทยพาณิชย์ กรุงไทยออมสินนะครับ ก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้นะครับ เพราะว่าจะได้รับเงินเร็วกว่าปกตินะครับ แล้วก็เป็นการโอนเงินที่ถูกต้องด้วย ทั้งนี้ศึกษาวิธีการผูกพร้อมเพย์ได้ที่เว็บไซต์หรือ call center ของแต่ละธนาคารนะครับ ซึ่งตอนนี้ใครที่มีปัญหาที่ได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่ได้ก็ทำตามนี้กันนะครับผม วันนี้ taokaeYAI ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ